สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำทะเลเผ็ดปากเปิดพี่น้องมีปูม้าจ้ะปูม้ามีกุ้งสดมีหอยนางรมนะจ๊ะมี ปลาหมึก มีอันนี้พร้อมหอยลาย ข้อหมูย่างก็มีพี่น้อง ใส่ทุกอย่าง ชิมน้ำกันเลย อืม นัว ยำปูมาก่อน อืม อืม หวานสด อืม กุ้ง <coughs> อันนี้สั่งเขาตำเอาพี่น้องเจ้าของบ่ได้ตำเองดอกเลิกงานดึก มันต้องพูด เป็นหยังคือว่าเลิกงานดึกแม่นบ่พี่น้อง ปกติเราจะถ่ายคลิปมื้อนี้แล้วลงมื้ออื่นจั่งซี้นะพี่น้องก็สิว่าเอ้าคือเห็นลงยามมื้อวันจั่งซี้ <laughs> อืม หวาน เดือนนี้ก็สิได้กลับบ้านอยู่ดอกพี่น้อง กลับบ้าน พาหลานไปยามย่า <coughs> พาไตเติ้ลไปเล่นอุบล บ้านก็อยู่ไกลกันแฮงพี่น้องเอ้ย หมายถึงว่าบ้านแอลกับบ้านแฟนนะ อยู่คนละจังหวัด แอลก็อยู่หนองบัวเนาะแฟนเพิ่นก็อยู่อุบล เวลากลับบ้านก็กลับได้เทื่อละทางพี่น้องกลับสองทางบ่ได้มันไกลกันแฮง จงไว้กิน นั่งขับรถอะ เจ็ดแปดชั่วโมงพี่น้อง เพื่อสิฮอดบ้าน อีกคนหนึ่งนะ ไปยามกันมันก็ ไปยามบ่ได้ดู <laughs> อยากไปอยู่พี่น้อง นี่ละระยะทางไกลแฮง ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันคือสิไปหากันดูอยู่ หอยนางรม อืม อืม ปูจืด อืมกับบักพริก หอยแครง อืม คิดอยากกินหอยแครง ลวกจิ้มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนไปจัด กินผู้เดียวไปเลยโลนึง อืม ข้อหมู มีสุดอย่าง อืม อืม กินยากยากแต่ก็มักกิน <laughs> คักตัว เคี่ยหาหยังมาติมันเผ็ด เคี่ยเอาบักพริกออก <laughs> อืม แซ่บ <laughs> เผ็ดแห้ง แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องจ้าเอา ช่วงนี้ก็หน้าหนาวพี่น้องอากาศต่างจังหวัดบางจังหวัดก็สิบสาม สิบสี่องศาแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของดีๆแล้วจ้ะเนาะทางกรุงเทพก็เริ่มหนาวแน่ละพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้าว่าโอ้เย็นสบายคักมักมักหน้าหนาวแล้วพี่น้องจ้าประหยัดไฟประหยัดน้ำ <laughs> ได้ใส่เสื้อผ้างามๆเนาะพี่น้อง ได้ใส่เสื้อแขนยาวงามๆจังไดพี่น้องก็ดูแลรักษาสุขเอ้ยสุขภาพเจ้าของดีๆเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็มากินตำ ตำทะเลพี่น้องเผ็ดปากเปิดอีหลีเผ็ดปากเปิดอีหลีสมชื่อเขาอยู่พี่น้องอันนี้สั่งมาร้านเผ็ดปากเปิดสายหนึ่งพี่น้องจ้า กระแสบของเขาเจ้าอยู่เอาเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้า ไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องจ้า